สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่บ้านมะนาวหวานนะครับ ทะเลน้ำจืด ก็มามอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมครับ มา ชมบรรยากาศนะครับ ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ฝนตกลงมานะครับ ก็ทำให้หญ้าเขียวนะครับ นี่ครับธรรมชาติริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หญ้าเขียวมากเลยหญ้าเขียว น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้อยู่ที่ 15% กว่าๆนะทุกคน 15.14 หรือเปล่าครับผม ประมาณนี้ ครับ สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็น ฟ้าสีทอง พระอาทิตย์ก็หลบก้อนเมฆไป พระอาทิตย์ก็หลบก้อนเมฆไปครับทุกคน เขียวมากเลย สดชื่นมาก นี่นะฮะ แม่ มันฟิน ฟินมากๆเลยทุกคน อึ๊บ นะบรรยากาศยามเย็นนะมีห่วงยางด้วยเห็นไหม มีห่วงยางให้เช่าด้วยใครอยากจะมาเล่นน้ำนะทุกคน ใครอยากจะมาเล่นน้ำนะครับ มีห่วงยางให้เช่า ลองเดินไปดู น้ำใกล้ๆกันครับทุกคน ภาพอาจจะสั่นๆนะครับไม่มีไม้กันสั่นเหมือนเดิมนะครับยูทูบเบอร์บ้านๆไม่ได้อะไรเลยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับไม้กันสั่นไม่มีต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ห่วงยางเนี่ยเขาให้เช่าแค่ประมาณ20 บาทนะ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำนะครับ แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆ หลังบ่าย 3ไปแล้วนะ4 โมงเย็นมันจะไม่ร้อนมากแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับทุกคน ครับบรรยากาศน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โชคดีเป็นของทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ